ไม่สมเหตุสมผล เหตุใดเบี้ยเลี้ยงค่าที่พักจึงกลายเป็นประเด็นจุดระเบิดของชาวอินโดนีเซีย รู้หรือไม่เพียงเฉพาะเบี้ยเลี้ยงค่าที่พัก 50 ล้านรูเปียะหรือประมาณ 96,400 บาทต่อเดือนของเหล่าท่านผู้ทรงเกียรตินั้น นอกจากจะสูงกว่ารายได้เฉลี่ยของประชาชนชาวอินโดนีเซีย ซึ่งอยู่ที่เพียง 12.5 ล้านรูเปียะต่อเดือน หรือประมาณ 24,000 บาทถึง 75% แล้ว มันยังสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำในกรุงจาการ์ตา เมืองหลวงของประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งณปี 2025 อยู่ที่ 5,396,791 รูเปียะต่อเดือน หรือประมาณ 10,410 บาท ถึง 89.2% ด้วย ไม่เพียงเท่านั้นอ้างอิงข้อมูลจากรายงานของสื่ออินโดนีเซียยังระบุอีกด้วยว่า รายได้เฉลี่ยต่อเดือนล่าสุดของบรรดาสมาชิกรัฐสภาอินโดนีเซียนั้น เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับพลเมืองอินโดนีเซียโดยทั่วไป จะพบว่านักการเมืองสามารถใช้เงินเดือนและสวัสดิการที่ได้รับล่าสุดนี้ ซื้อบ้านหนึ่งหลังได้ภายในเวลาเพียง 2 ปีกับ 1 เดือนเท่านั้น ในขณะที่ชาวอินโดนีเซียที่มีรายได้ขั้นต่ำจะต้องใช้เวลามากถึง 38 ปี 7 เดือน เพื่อซื้อบ้านหลังเดียวกัน ยิ่งไปกว่านั้น รายงานดังกล่าวยังได้ตั้งคำถามที่น่าสนใจด้วยว่า มีความจำเป็นแค่ไหนที่ท่านผู้ทรงเกียรติต้องได้รับเบี้ยเลี้ยงค่าที่พักสูงถึง 50 ล้านรูเปียะต่อเดือน ทั้งๆที่ค่าเช่าห้องชุดแบบ 2 ห้องนอนพร้อมเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งอยู่รายรอบอาคารรัฐสภาในกรุงจาการ์ตานั้น มีราคาเพียง 10 ล้านรูเปียะต่อเดือน หรือประมาณ 19,200 บาท หรือในกรณีที่ต้องการบ้านพักเดี่ยวที่มีขนาดใหญ่สำหรับการเข้าพักพร้อมครอบครัวนั้น ก็ยังมีราคาเช่าต่ำสุดที่เพียง 20 ล้านรูเปียะต่อเดือน หรือประมาณ 38,500 บาทเท่านั้นด้วย